แต่ว่าก็บุญยานั่งคุยกันกับพี่น้องโทรหากันกับนี่จะเดินขายเตือกับขายที <laughs> ผมมีเรื่องอื่น
ขนาดใส่วีซ่า
ลามึงมาเบิ่ง
ขนาดสีนวดเด็กก่อนสิเบ้าครับ
มึง
น้องเนี่ยสีนวดตลอดว่า
มึงมาเบิ่งที่
คือห่อนเงินนออยากให้เขาซื้อให้
มึงเบิ่งมึงเบิ่งตือกูแน่ตือกูบักงามเหมือนเด้เป็นแต่คือเอ็ดแต่เฮ็ดนั่นอันนี้
แถวนั้นเขาขายเท่านั้นเด้ล่ะเขาแถวนั้นเขาขายนี่แต่ไอ้ขายอัน
ขายแพงอีหลี ขายแพงอีหลี
แมน
ตรงนั้น
เอาอีดีซี่ห้าล้านไอ้ไอ้เออไอ้ตัวสามล้านห้าคือ
สี่จุดหก หนักเห็นบ่นี่แหละนี่นี่สิละนี่
คือแบบว่าพี่น้องกันได้นี่ล่ะซ้ำตัวได้ฟรีเพราะว่าตัวซื้อปุ๊บมืออื่นตัวขายตัวได้กำไรทันที
อืมชาติบ่ งานบ่
อีหลี
ชาติบ่มันเป็นแบบนี้
แล้วมันบ่มีหม่องสีสั่งเลยดิเพราะว่า ตึกมันพื้นที่มันถนนเส้นนั้นมันมีอยู่แค่นั้น แม่นตัวอยากได้ปานใดมีเงินสิบล้านก็สร้างบ่ได้เพราะว่ามันเขาสร้างเต็มหมดแล้วฉะนั้นไปซื้อของง่าย
ใช่ ถูกต้อง มันอยู่บ่พี่น้อง
อืม ผ่อนก็ได้แต่ว่าภายในปีเดียวมันจบ
พี่น้องซอยไฟแม่ขอหยิบพรเอาเงินไหนเอาพรเล่า ไม่ตอนนี้คือตอนนี้คือกำลังจะทำเป็นนั่นบริษัทอนาแต่คือสิเฮ็ดมอง
<laughs> กับมาปักหลักอยู่ขอนแก่นแม่นบ่หมายถึงแบบสร้างใจคักแล้ว
แมนครับ สร้างแบบว่าบอซื้อมาเริ่มต้นมามาฝืนผู้อยู่ของมาอยู่นี่เบิร์ด
มันมันก็เป็นจุดศูนย์กลางไงน้องศูนย์กลางทุกอย่างการเดินทางก็สะดวกไปจังหวัดใดในอีสานเนี่ยมันก็พ่อไปพ่อมาอยู่
ใช่ แมน
อ่าเพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง
มันไปง่ายกรุงเทพก็ลงง่าย
ครับ
ก็เลยมาตกอยู่ขอนแก่นสามซาบ่เคยมาขอนแก่นจ้าเถื่อคือเป็นคนมา
แต่แต่ว่าเคยมาเรียนอยู่นี่อยู่แม่นบอก
มาเรียน
คือว่า
เรียนผู้เรียนมันพานแบบไปไปบริษัทแบบอยู่มั่งมือสองมือแล้วกลับ
อืม
พอมาอยู่ดีแล้วโอเคมันบริษัทเรามันอยู่นี่ได้แล้วบุคลากรเรานักร้องสามารถเราอยู่นี่หมด
อืม อืม
คนทำงานเขาก็อยู่นี่
อืม
พนักงานบริษัทอยู่นี่หมดทุกคน
อืมอืม
ก็เลยต้องมาอยู่นี่
อืม
เชื่อบอสบอยปังชัว
โอ้ยน้องคือคือมันมันคนละรุ่นครับเราเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราอยากเป็นคนที่อยู่ได้อยู่เป็นเราต้อง เราต้องเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่ บางครั้งในคนความคิดของคนรุ่นใหม่มันจะมีอะไรใหม่ๆที่จะตอบโจทย์กับคุณคนใน คนใน skill หรือว่าอยู่ในรุ่นรุ่นเดียวกันกับเขา
ครับ
ถ้าเฮาเนี่ยเฮาสิฝังใจแต่ว่าสิ่งที่เราทำมันดีแล้วแล้วเราจะไม่ยอมรับคนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม อืม
เราก็จะกลายเป็นคนที่ล้าหลังหรือการที่สร้างผลงานอะไรก็แล้วแต่ไอ้ก็ไอ้ก็เบิ่งตัวอยู่เด้ในไอ้ก็เบิ่งวิธีการนำเสนอวิธีการอหย่างของเจ้าไอ้ก็ยอมรับ
ก็ฉันนำเสนอแบบสไตล์ของเจ้าของนี่ล่ะมาอยู่นี่กะไม่เคยทิ้งไม่เคยทิ้งสไตล์ตัวเองแต่แค่ปรับเปลี่ยนตะกี้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ไม่อยู่แบบไม่โอเคทุกคนชอบก็เลยเฮ็ดไป
อืม อืม อืม
สู้มือหรือคนมาอีหยังแปลกใหม่ทำดีทำดีมาหรอคนชอบอะไรใหม่ๆเก่าๆคนก็เบื่อ
แล้วเขาไม่ชอบอะไรที่ยืดเยื้อเด้มีอย่างบอกตรงๆคนคนในยุคนี้คือเขาชอบอะไรที่มันตรง
ใช่มีอะไรปั๊บแปบเบ้าบึ้ม อืม เอาเพลงเจ้าสิปล่อยย่ำใดก่อนเมื่อใดก่อนสปอย
วันที่แปดนี่แห่งแงง
เอามืออื่นมือฮื้อมือตื้อนี่ตัว
แห่งงามแมนแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งมองแห่งมากเอ้ยคักแท้นอ
มือ ถามบอกดิกูร้องทั้งวันไหม
ลองอีหลีในรถ
กูร้องไปมือ
อัพสตอรี่พ่ออายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ห้องให้ในเด้อ
ให้ลองไอเดอร์
ให้อาย
แต่ว่าถ้าเต้นเต้นยากแห้งเต้นไม่ไหวดอก
คันโต
เด้งโหลด
อืม
เออคันโตร้องนี่อายสิดังบักคักเลยดิ กูสิเฮ็ดโตถือบ่น้อคันดังมานี่กูซ้อมดังก่อนเด้อ
อ๋อ ซ้อมดังสมมติว่าดังเตะ
เอาคันถ้ามันมีเพลงนี่ปังขึ้นมาโตคันน้องร้องให้อายก็สิดังไปกว่านี้อีก
อ๋อ คันดังแล้วก็บ่แม่นก็ ก็รับสายโทรศัพท์แน่คันดังแล้วก็ได้
โอ้เหลียวบางคนบ่น้อบานเนี่ย
สิบ่เบิดทั้งปากเตะ
สิบ่เหมือนอยู่ทั้งป่าติโอ้ย
ไม่หรอกเราทำไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ใช่คนอย่างนั้นต่อให้เราดังแค่ไหนเราก็ทำไม่ได้
แม่น
พี่บอยให้บ่ได้เพราะว่าเราเป็นคนอย่างสั่น
เฮา อ้ายบ่ลืมคำพูดเจ้าของดอกล่ะอ้ายเป็นคนจังซี่โตเห็นอ้ายยามใดอ้ายก็เป็นเว้านัวหัวม่วนแบบนี้ตัว
แค่บ่ได้
เออแค่บ่ได้เจอกันบ่ได้เจอกันบ่ได้เจอกันบางบางครั้งไม่ได้แสดงออกทาง
เมียน
Facebook ว่าโอ้ยฮักน้องโพสต์หาน้องสั่นจังซี่แต่ความรู้สึกในใจเรามันมันแน่นอนอยู่แล้วเจอกันตอนไหนก็ยังมีความรู้สึกเดิมๆให้กัน
อืม เพลงติดหูเพลงนี้ดังแน่
พี่น้อง
แห่งแง่งแห่งงาม
แฟนคลับของน้องบิ๊กเชียร์แช่ให้เชียร์ให้ในเด้อเราก็ไปเรียนมันมีแผ่นเสียงในแพลตฟอร์ม
เบิ่งแห่งงาม หมื่นกว่าคนนี่วันที่แปดบอหมื่นกว่าคนนี่จะจะจะโมง
หกโมงแลงครับ
หกโมงเย็นนะครับพี่น้องหกโมงเย็นโอ้ย เป็นศิลปินคนแรกที่ปล่อยเพลงหกโมงเย็นพอหลังๆมาเขาปล่อยแต่เก้าโมงเช้าเบิด
แม่นพระเจ้าปล่อยยังมื้อเช้า
เปลี่ยนเปลี่ยนมาก็ดี คอยก็สิเปลี่ยนแล้วคอยเขาขั้นตัวเก้าโมงเช้าเราพอตื่นมาบ่ทันมาเพีย
ปันเนี่ยมันขึ้นมาแรงในช่องที่ไอสิปล่อยเนี่ยคนติดตามหกหมื่นหนึ่งจริงๆไอ้นี่สามช่องช่องคณะเนี่ยคนติดตามแปดแสนกว่าไอ้เจ็ดแสนกว่าอีกช่องหนึ่งช่องบอยเสียใช่สามแสนกว่าแต่ว่าช่องเนี่ย หาหมื่นกว่า
ซ้อมดังบอดบ่อยแม้พนะเขาจะว่า
อืมแล้ววันที่นี่มันเป็นช่องจริงๆอ่ะเป็นช่องเก่าเลยช่องที่ไอ้ลงโฮมสแบงแท่งใจล่ะ
อืม
ไอ้อยากจัดหมวดหมู่ว่าช่องนี้จะเป็นช่องที่เป็นเพลง
อืม
นะช่องอื่นๆก็จะเป็นพวกคอนเทนต์หรือพวกการแสดงหน้าเวที
อืม
ไอ้เล่เอ่ยพี่น้องไปติดตามเด้อช่องหมอลำใจเกินร้อย Official นะครับขอพลังจาก
อืม
แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกไปไปซอยกดติดตามแล้วก็
ติดมาแรงแน่นอนแต่ว่าจะติด
รอฟังเพลง
กี่มาแรงเท่าไหร่จะติดแน่นอนพอเพี้ยนมวนแต่ถ้าติดกันเพี้ยนไปนะ
แห่งแงงปัวปัวแห่งงามปัวปัวมันถึงไป
เออ อันนี้แต่งเองเหรอ เพลงเนี้ยใครแต่ง
เนมสุรพงษ์
โอ้
เตียนชื่อไว้
เนี่ยมสุพงกับแต่งดีดิ
แม่นแล้วแต่งเพลงไม่รุ่นวะ
แต่งเพลงผัวเธอในไฟนี้
คันของง่ายนี่มีแต่รุ่นพูดแล้วใช่มึงสิ
เอาเยอะแล้วบอก
โอเคโอเคมันเล่น
เราทุกคนใช่ไหม
อ้ายน้ำเป็นบอ
พาบอสลงไปเรียนว่า
อ๋อโอเค
เอาไปไปไปพร้อมกันเลยครับ
แล้วเชิญครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
เจอกันในกลุ่ม
นะฮะไปชมงาน เด็กๆของโตเกียวมิวสิกดังแน่นอนจ้าฝากด้วยวันที่แปดนี้เนาะหกโมงเย็น
วันที่แปดหกโมงเย็นนะครับขอขอพลังพี่น้องอย่าลืมเด้อเมมแจ้งเตือนไว้ว่าวันที่แปดไปฟังเพลงให้ผมแน่แล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้หลายๆแห่งแง่งแห่งงามครับใน
ทางช่อง YouTube เขียนใส่จอไว้เขียนโน้ตไว้
YouTube หมอลำใจกันแล้ว Official นะครับ
อันนี้เป็นซิงค์หรือเป็น